ธรรมแต่ละธรรม ที่อยู่ในนิพพานธรรมใหญ่ ที่อยู่ในนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ดำรงอยู่ ด้วยการทำงานอยู่ตลอดเวลา ทำงานดึงดูดบ่อเกิด นำธรรมทั้งหลาย ให้ถูกดึงดูด บ่อเกิดเข้าณตำแหน่งศูนย์กลาง หน่วยย่อยของแต่ละธรรมเพื่อเกิดเป็น หน่วยย่อยๆใหม่ๆของธรรมนั้นๆ เพื่อรักษาหน่วยปฐมเริ่มแรกให้ดำรงอยู่ เพื่อเป็นต้นแบบให้กับ หน่วยย่อยๆใหม่ๆที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หน่วยทุกหน่วยของทุกธรรม เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานของธรรมนั้นๆ เป็นชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นสุขเจริญสำเร็จของชีวิต ธรรมนั้นๆ บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดำรงหน่วยปฐมเริ่มแรก สร้างหน่วยใหม่ๆ บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย เป็นสุขเจริญสำเร็จชีวิตไปตลอด เป็นเจ้าของ สมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมใหญ่ เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ด้วยการทำงานดึงดูดบ่อเกิด ธรรมทั้งหมด ให้ถูกดึงดูดบ่อเกิดเกิดขึ้นใหม่ เป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลหน่วยใหม่ๆ ในยุคกาขาว ที่ ธรรม ที่มาจากศูนย์กลาง นิพพานกิเลสนิพพานอัพยากตาธรรมา ที่เข้ามาในนิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมๆเรียกว่าธรรมที่เป็นกิเลสหรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงหรือธรรมที่เป็น ความชั่วหรือธรรมที่เป็นบาปหรือธรรมที่เป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย เป็นคำจำกัดความ ที่หมายถึงธรรมที่มาจากศูนย์กลางนิพพานของกิเลสศูนย์กลางนิพพานของอัพยากตาธรรมา ศูนย์กลางนิพพานที่ไม่ใช่บารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เข้ามาในนิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล แทรกซึมอยู่ตามท่อทานบุญทั้งหลายในโครงสร้างของกทมกอ เพื่อดึงดูดบ่อเกิดธรรมบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลให้เกิดขึ้นใหม่เป็นธรรม ของตนเองให้เป็นธรรม ที่เป็นโลภโกรธหลง ที่เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม นิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ต้องดำรงอยู่ต้องรักษาหน่วยปฐมเริ่มแรกบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ต้องรักษาทุกหน่วย ย่อย ทุกหน่วย ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ของบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้ดำรงอยู่ตลอดไป เป็นตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลายเป็นสุขเจริญสำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกส่วนของนิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล จึงมีหน้าที่ รักษาหน่วยปฐมเริ่มแรก บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รักษาทุกหน่วยย่อยบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่รวมอยู่เป็นทะเล เป็นมหาสมุทร เป็นอู่ของทะเลมหาสมุทรบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่บางส่วนรวมเป็นกระแส บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางไปตามส่วนต่างๆของทุกท่อทานบุญ ทุกส่วนของนิพพานทำบุญ จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพื่อดำรงชีวิต เป็นยังอยู่ให้สุขเจริญสำเร็จ ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ให้ ธรรมที่ไม่ใช่ บุญบารมี30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล ดึงดูดบ่อเกิด เปลี่ยนไป เป็นธรรมอื่นๆนั้น ทุกส่วนของนิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล จึงทำหน้าที่ของตนเองอย่างสมบูรณ์ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางในบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในธรรมที่เป็น โลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ทุกส่วนของนิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล ทุกส่วนของท่อทานบุญทั้งมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุณ ปัจจุบันเป็นคนสัตว์สิ่งของ ประคับประคองกัน เป็นเส้นทางให้ บารมี30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโลใช้ในการเดินทางไหลเวียน เพื่อสร้างทุกท่อทานบุญ ให้สุขเจริญสำเร็จเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอด ทุกส่วนของนิพพานทำบุญจึงมีหน้าที่ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อให้ บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลดึงดูดบ่อเกิดธรรมทั้งหมด ให้เกิดขึ้นใหม่เป็น บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เหลือเฉพาะบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นการเกิดยุติธรรม ยุติการเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหลาย เหลือเฉพาะบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด เข้าสู่ยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆเป็นเจ้าของสมบัติทั้งนิพพานธรรมใหญ่ทั้งหมด เป็นเจ้าของสมบัติทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่สมบัติให้สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆรักษาดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยตัวเอง ทำงานเพื่อให้เกิด ผล รับเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลขึ้นอย่าง สมบูรณ์ ทุกส่วนที่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลสร้างขึ้น เป็นเครื่องจักร ที่มี ทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลควบคุมบังคับสั่งการ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลคือธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นธรรมที่สั่งการให้ทุกส่วนนิพพานทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นชีวิตเป็นยังอยู่ ทำงานได้อย่างต่อเนื่องเป็นปกติ เข้าสู่สภาวะปกติ เปลี่ยนสภาวะผิดปกติ ที่เกิดจาก การมาของธรรมโลภโกรธหลง ที่อยู่ในโครงสร้างกทม.ขอ.ที่ทำให้แต่ละท่อทานบุญ ถูกหลอกลวงต้มตุ๋นบิดเบือนซ่อนเล้น เล่ห์เหลี่ยม บังคับข่มขู่ ให้แต่ละท่อทานบุญทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกัน บารมี30ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทโส เป็นธรรมรักเมตตาเอื้อทอนปลอดภัยโหสิกรรม ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมทั้ง บทที่เป็น โลภโกรธหลงที่เป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้อทอนไม่ปลอดภัยไม่โหสิกรรม ที่สร้างวิกฤตให้กับนิพพานทำบุญ ให้ถูกดึงดูดบ่อเกิดเกิดขึ้นใหม่เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโลหน่วยใหม่ๆที่เป็นรักเมตตาเอื้อทอนปลอดภัยโหสิกรรม ทุกท่อฐานบุญจึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรับรู้ ถึงการทำงานของบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งศูนย์กลางกาย ฐานที่7ของกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้า ของ ทุกท่อทานบุญของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ของทุกท่อทานบุญ ศูนย์กลาง ท่อทานบุญที่ไม่มีวิญญาณธาตุ ที่อยู่ในจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้าหรือตำแหน่งศูนย์กลางนิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นศูนย์กลางธรรมหยุดตัวสำเร็จของบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นศูนย์กลางดึงดูดบ่อเกิดใหญ่ ในการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทุกท่อทานบุญประคับประคองกันให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้น เป็นชีวิตเป็นยังอยู่เป็นสุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้น ตลอดไป มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย มั่นคงยั่งยืนสุขเจริญสำเร็จ ชีวิตตลอดไป